สุดเป๊ะสุดปังเลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชค เลขเด็ดปฏิทินจีนพารวยมาแล้วนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะช่อง สาม เอ นำมาฝากทุกท่านก่อนใครเพื่อนนะคะหวยปฏิทินจีนสุดเป๊ะสุดปังนะคะงวดนี้มีเลขอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะเลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคนะคะ ซึ่งช่อง สาม เอ นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมทุกงวดนะคะสุดเป๊ะสุดปังมากนะคะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากการดูปฏิทินจีนจากการดูตัวเลขปฏิทินจีนแล้วให้โชคเป๊ะๆนะคะ นี่เลยนะคะช่อง สาม เอ นำมาฝากทุกท่านให้รับชมแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ งวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแล้วนะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะเราจะซูมให้ท่านดูใกล้ๆนะคะ ตาดีได้ ตามองแม่นๆอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนคนอื่นเขาก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะเลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะนี่เลยนะคะซูมเข้าไปใกล้ๆนี่เลยนะคะมองปราดเดียวจะเห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะเลขสองเลขเจ็ดเลขหกเลขสามเลขเก้านะคะ นี่เลยนะคะเลขประมาณนี้นะคะสอง เจ็ด หก สาม เก้านะคะ บางคนอาจจะมองเห็นเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องมองเหมือนกันนะคะจินตนาการของแต่ละคน ล้ำเลิศไม่เหมือนกันนะคะคนอีกคนอาจจะ มีความ เป๊ะเกี่ยวกับการมองตัวเลขก็เป็นได้นะคะนี่เลยนะคะ ถ้า นี่เลยนะคะถ้ามองเห็นเป็นเลขสองเลขเจ็ดเลขหกเลขสามเลขเก้านะคะอาจจัดชุดได้เป็นสอง เจ็ด เจ็ด หก หก สาม สาม เก้า สอง หก เจ็ด เก้า เจ็ด สามหรือสาม สองก็ได้นะคะจับแบบไหนก็ได้นะคะโยงไปโยงมาได้หมดนะคะเพราะเลขที่เกี่ยวที่พันกันมาแล้วแต่เราว่าจะดึงตัวไหนขึ้นมานะคะ ในขณะที่สามตัวอาจจะจัดชุดเป็นสอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หก สาม เก้า สาม เก้า สอง สอง หก เก้าและเจ็ด สอง สามก็ได้นะคะจัดชุดแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ ใครจะจับแบบไหนนะคะนี่เลยนะคะเลขที่เกี่ยวที่พันกันเห็นเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะอาจจะมองไม่เหมือนกันนะคะตัวเลขที่เกี่ยวที่พันกันห้อยลงมานะคะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะนี่คือเลขเด็ดปฏิทินจีนฉบับแรกนะคะเราจะมีมาให้ท่านชมเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาเฮงไม่รอใครนะคะสวัสดีค่ะ